ครับเล่นอยู่อำเภอเสลภูมินะครับ เมิดนาทีตอนตี 3ก็กลับมา นอนสารคามช่วงนี้ก็สิได้มาดูขึ้น เพราะว่าย่ายครับ กี่วันใดนะครับต้องคอยระวังอยู่ตลอดหมดสิเป็นกันนะก็เลยมา ครับ มาก็ได้เห็นพี่น้องเนาะลูกของย่ายหมูนาหมูหยังสิจากทางไกลเพิ่นก็มานอน มาเป็นกำลังใจบ่แม่นมาเฝ้า ท่าเบิ่งใจเด้ เอิ้นมาให้กำลังใจกัน นะครับเพราะว่าย่ำย่ายเป็นมาจากแม่แตนจังซี่เราก็ แม่แตนเราก็อยู่กับยายตลอดชีวิต เราพอเวลายายเป็นมามีหมู่มีผวงสิเราก็ใจน้อย ก็ได้มา พยายามมา แอนมาส่งเมื่อคืนตี 3นะครับแต่ว่าผมก็ให้แอนกลับไปพักขอนแก่นเพราะคันอยู่นี่ก็สิบ่ได้นอน ครับคันอยู่สารคามก็สิพี่น้องก็มาหลายก็สิบ่ได้พักก็เลย ให้กลับไปนอนขอนแก่นมื้อแลงเพิ่นมีงานชัยภูมิส่วนผมก็สิ ไปอำเภอเจริญศิลป์จังหวัดสกลนครครับ พอดีกับ สิมามอบทุนการศึกษา ให้กับโรงเรียนบ้านคำเลี้ยงซึ่งเป็นโรงเรียนประถมของผมยากจน12ทุนทุนละ 1,000 บาทนะครับ ในนาม The Board Green Hotel ของบอยสิริชัยแล้วก็แอนอรดี นะครับ บางหันไปโรงเรียนแล้วแต่ว่า บ่ทันได้มีครูมีนักเรียนอยู่ <laughs> เลยมาตั้งหลักอยู่โรงแรม นะครับ ของผมก็อาการก็ดีขึ้นแล้วครับพี่น้องบ่เจ็บคอนะครับไอก็ลดลงแต่ว่าแอนก็เพิ่งเป็นเมื่อวานก็สิติดจากผมล่ะนะครับ ติดจากผม เพิ่นก็เลยชกเมื่อวานนี้แอดมิด พาไปนอนโรงพยาบาลนะครับจาก ตี 5ฮอด 4 โมงแลงนะครับก็ไปงานต่ออยู่ร้อยเอ็ด ครับโรงแรมมื้อนี้ครับเมื่อวานลูกค้าเต็มครับสองศุกร์เสาร์ลูกค้าเต็มมื้อนี้เพิ่นก็เลย เปิดแค่20ห้องครับ บ่ทันนะครับถ้าวันจันทร์นี่ก็สิรับได้อยู่ประมาณ20ห้องนะแต่ศุกร์เสาร์อาทิตย์ศุกร์เสาร์อาทิตย์นี่เต็ม ศุกร์เสาร์อาทิตย์นี่เต็มทุกมื้อย่ายางไปใส่เหรอกี่เพียลง เมื่อกี้เพียไฟลง ฟื้นขึ้นมาละหดน้ำ นะครับเฮ็ดกันศาสตร์แล้วเรียบร้อย สวัสดีตอนเช้าครับพี่น้องทุกๆท่านเดี๋ยวไปมอบทุนการศึกษานำกัน นะครับ เนื่องในวันเด็กแต่ว่ามันก็เลยวันเด็กมาแล้วเนาะ มันเลยวันเด็กมาแล้ว ที่แรกผมมาเสพไปตาแม่แตนไปวันนี้พอดีมาหอดบ้านตี 3กับ นั่งโซกันครับพี่น้อง เว้านั่นเว้านี่กันกับบอส